โอเคครับวันนี้ผมจะมาแจกโปร WarZ AllnewZ ค่าย Black-CheatZ นะครับ ก็วิธีการใช้งานหรืออะไรก็ดูคลิปก่อนนะผมสอนกับทุกคลิปอะก็ดูดูกันไปก่อนนะ ไม่ใช่ทักเพจมาถามนะครับ นี่ก็วิธีแก้ใช้งานไม่ได้ขึ้น error อะไรก็โหลดตรงนี้เอานะครับ อ่า ผมจะมาเช่า AllnewZ นะ AllnewZ อยู่ไหนนะ เช่าไปแล้วเอาเช่ายังยัง เริ่มเช็คเวลาหมด เช็คเวลาหมด นี่โอเคตรงนี้แล้วก็โหลด มาโหลดเดี๋ยวบอกครับแป๊บนึงนะ เอาขึ้นไฟล์อันตรายอย่างนี้ให้เรากด Ctrl J แล้วกดตรงนี้ กดคลิป อ่ะ ก็จะได้ไฟล์ แล้วก็ไปแตกไฟล์เอานะ ผมเอาไฟล์ไว้ตรงนี้ ผมขอแตกไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็รัน โอเค แล้วก็รอสักครู่ เอาพอขึ้นปุ๊บ โหลดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเข้าเกม โอเค ติดละ ก็ฟังก์ชัน เท่านี้นะครับที่เห็นนะครับ แจกของแป๊บนึง ฟังก์ชันคร่าวๆเลยนะครับนี่เนาะ เปิดแม่งเลย ให้โลกสลาย รอหน่อยนะคอมผมกาก ก็เปิดฟังก์ชันตามที่ต้องการจะเปิดอะไรเปิดตามสบายครับผมขอปิดมองกรอบกับมองเส้นนะผมไม่ชอบ
แปลกนะ
แล้วหัวก็เหมือนเดิมครับ ปรับหนึ่งคือเปิดนะอ่านภาษาไทยให้ออกด้วยครับถามมาหลายคนละ
โหดจังวะไอ้
ผมมีกระเป๋าอะ ก็เดี๋ยวเล่นล็อกหัวด้วยแล้วก็ดูดหัวด้วย
เราจะออกกันอยู่ วิ่งตามกู
ไม่กระตุกจังวะของกูกากขนาดนั้นแล้ว
ไปไปไปไหม ไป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  โอ้โหไปไปไป
ก็โอเคมานี้อ่ะลุยเลย
ถึงแม้โลกมันจะสลายไป แต่รักของเราจะไม่สลายตามต่อให้โลกสลายก็ไม่คลายรักเธอ
เปิดกระเป๋าแบบ
ก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เจอ
แตก
ไม่ต้องหวั่นอะไรฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอ
แหลกก็ขอโทษนะครับคอมไม่รู้เป็นไรกากมั้ง
จะไม่มีวันพังมีแค่ฉันกับเธอไม่ทิ้งกันไปไหนโลกสลายก็ไม่คลายรักเธอ ก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เจอ ก็ไม่ต้องหวั่นอะไร
โปรเหรอโปรอะไรกันเฮ้ยเป่าเต็มเป่าเต็ม ผู้เป่าผมเต็มอ่ะ อะไรวะโดอะไรมาเต็มเลย ก็เล่นปั๊มยาสี่ช่องได้นะครับอยากเล่นยังไงก็เล่นตามสบายเลยนะ โอเคเดี๋ยวทิ้งของขยะสวะสะถุนก่อน แตกหนึ่ง
โปมาเย็นเลย
นี่ฮะก็ฟังก์ชันนี้เลยแบบนี้เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโดดออกไปได้ไงวะน่ะ เฮ้ยกูมี damage หรือเปล่า เฮ้ยแตก ก็โอเควันนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย